ครับผมและก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอกันนะครับรบกวนนิดนึงนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับใน Facebook นะครับรวมไปถึงถ้าใครที่ชอบดู YouTube ก็เข้าไปกด Subscribe ที่ช่องเราได้นะครับ search ได้เลย PICKPACK Packaging Service เช่นเดียวกันนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งใน YouTube เช่นเดียวกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ PICKPACK สวัสดีครับ พบกับเมฆอีกครั้งนะครับผมในรายการ PICKPACK Be My Guest นะครับผมรายการที่เชิญชวนแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งเป็นพนักงานภายในองค์กรของเรา นั่นก็คือ PICKPACK บรรจุภัณฑ์นะครับที่จะมาออกไอเดียแล้วก็ทำแบรนด์ของเขาเองนะครับซึ่งจุดประสงค์ของรายการนี้ก็เพื่ออยากให้ทุกๆคนนะครับทำแบรนด์ได้นั่นเองนะครับผมในครั้งแรกนะครับอันนี้ย้อนนิดนึงถ้าใครยังไม่ดูสามารถย้อนดูได้ก็จะเป็นคุณตั้มที่มีทักษะในเรื่องของการออกแบบนะครับผมครั้งที่สองเป็นน้องหมีเขาก็จะมีทักษะในเรื่องของความรู้ด้านของวัสดุบรรจุภัณฑ์รู้ว่าตัวนี้ matching กับผลิตภัณฑ์ไหนได้บ้างนะครับและครั้งนี้นะครับไม่เหมือนใครเลยนะครับเขาก็จะไม่มีทักษะทั้งสองอย่างนี้เลยแต่ว่าเขาก็มีไอเดียดีๆสามารถสร้างแบรนด์ได้เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรแล้วก็จะแต่งตัวออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมได้เลยครับครับตอนนี้นะครับแขกรับเชิญก็อยู่กับเมฆแล้วนะครับขอเสียงต้อนรับพี่ปิงปองหน่อยครับสวัสดีครับพี่ปิงปองครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปิงปองแนะนำตัวนิดนึงครับว่าทำงานอยู่แผนกอะไร
ปิงปองครับเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีครับผม
ก็จะไม่ใช่คนที่มีทักษะในเรื่องของการออกแบบหรือว่าในเรื่องของความรู้เรื่องบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมครับคือพี่ปิงปองไม่มีทั้งสองอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับผม
แต่พี่ปิงปองก็มีความฝันอยากจะทำแบรนด์เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
ปิงปองเล่าเลยก็ได้ครับว่าอยากทำอะไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวพี่นะครับเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ก็เลยอยากจะทำกาแฟ เอ่อ cold brew ครับผม
โคบริว
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเอ่อกรรมวิธีน่าจะ
อืม
ไม่ยุ่งยากในการในการทำครับผม
อืมครับผม
ก็ดื่มเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เลยเอ๊ะเราจะทำอะไรดี
ครับ
ให้มันแบบเอ่อตอบโจทย์ตัวเราเองด้วย
เพราะว่าสิ่งที่ชอบมันมันทำให้เราแบบอยากค้นคว้าอยากอยาก
อ่าใช่ครับใช่อยากอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอยากจะอยากจะศึกษามันไปเรื่อย
เออจริง ครับผม เอ่อวันหนึ่งดื่มกาแฟเยอะไหมครับพี่ปิงปอง
ๆสองแก้วได้ครับ
สองแก้วครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยวันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับต้องมีอย่างน้อยๆวันหนึ่งต้องหนึ่งแก้วครับ
ยัง อ่าแล้วพี่ปิงปอง ตัวโคบริวครับที่พี่พี่ปิงปองอยากทำเนี่ยอยากให้มันออกมาเป็นแนวไหน
ก็น่าจะเป็นวินเทจวินเทจหน่อยเข้ากับใช่แล้วก็บรรยากาศธรรมชาตินิดๆมี
วินเทจ
อ่าประมาณนั้นครับ
อืม ครับผมเอาแบบมีมีเรื่องของสัตว์สัตว์มาเกี่ยวข้องด้วยไหม
ได้ครับได้ได้ก็น่าน่าจะดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่า งานมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเป็นกาแฟโคบริวนะครับผม
ได้ครับ ใช่
รวมไปถึงอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปออกแบบผมลืมไปเราต้องเลือกบรรจุภัณฑ์ก่อนพี่ปิงปอง
ครับ อ่าได้ครับ
ได้เดี๋ยวเราไปเดินเลือกบรรจุภัณฑ์กันก่อนว่าจะเป็นขวดตัวไหนละกัน
ครับผม
โอเคครับผม พี่ปิงปองครับ ตอนนี้เราก็ได้ขวดแล้วเป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับ
ครับ ใช่
ขวดเพชรนะครับ ปริมาตร สองร้อยมิลลิลิตร เนาะทำไมถึงเลือกเป็นขนาด
ครับผม
สองร้อยมิลลิลิตร อะครับ
สองร้อยมิลลิลิตรนี่ขนาดปริมาณกำลังพอดี
พอดีนะ
ใช่ครับไม่ไม่มากหรือไม่น้อยเกินไป
อืมก็ความเป็นกาแฟมันมันก็ค่อนข้างแบบกาเฟอีนเขาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
อืมปริมาตรมันก็ไม่ต้องเยอะเกินไป
ไม่ต้องเยอะมากใช่ต่อ
ไม่งั้นตาแข็งแน่นอน
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เหตุผลที่เลือกขวดตัวนี้พี่ปิงปองเลือกเพราะอะไรก่อน
รูปทรงครับรูปทรง
รูปทรงขวดเป็นอย่างแรกนะถูกต้องครับพี่ปิงปองก็คือรูปทรงแบบนี้เหมาะกับเครื่องดื่มได้นะครับแล้วก็
สวยงามใช่ใช่ อืม
ส่วนที่ผมช่วยเพิ่มให้นิดนึงก็คือเรื่องของการเลือกวัสดุ
ครับ
ที่เหมาะสมกับ cold brew cold brew ก็คือกรรมวิธีผลิตของเขาคือจะสามารถผ่านความร้อนก็ได้หรือไม่ผ่านก็ได้
ใช่ไม่ผ่านใช่ครับ
อ่าแต่ในการทำของพี่ปิงปองน่าจะไม่ผ่านความร้อน
ไม่ผ่านครับใช่
อ่าเพราะฉะนั้นการเลือกพลาสติกก็คือเป็นไปได้ครับพี่ปิงปองเพราะว่าเขาทนความร้อนได้ไม่ค่อยดี
ครับ อ๋อ
เวลาเขาโดนความร้อนเขาอาจจะบุบได้
ครับ
ไม่ความร้อนจะทนได้ไม่เกินหกสิบองศานั่นเองถ้าเป็นพวกเพชรนะครับแต่ข้อดีของเขานั่นแหละก็คือถึงแม้ว่าเขาจะทนความร้อนไม่ดีเขาก็จะมีเรื่องของน้ำหนักที่เบาลงมา
อืม อ๋อ
รวมไปถึงต้นทุนในการขนส่งก็จะลดลงด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ความใสที่เรียกได้ว่าสมัยนี้มันมากกว่าแก้ว
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวผมอ่ะก็จะไปสู่ขั้นตอนการออกแบบเมื่อกี้พี่ปองบอกว่าอยากได้แนวก็คือวินเทจ
ครับ
mood and tone เป็นสีธรรมชาติคล้ายๆกับมีสัตว์มาเกี่ยวข้อง
อ่า วินเทจใช่ครับผมครับ
โอเค
ประมาณนั้น
ได้เดี๋ยวตรงนี้ครับพี่ปิงปองก็จะเอาไป brief หรือว่าไปบอกเป็น requirement ให้กับพนักงานดีไซน์ของเราอีกทีนึงผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเค
ทาดา
ว้าว
เอพี่ปิงปอง
สุดยอดครับ
แบรนด์ของพี่ปิงปองเสร็จแล้วนะครับอ่าที่ที่เลือกนกฮูกให้เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นเขาเป็นสัตว์ที่ตื่นกลางคืนเนาะ
ใช่ครับอืม
คือเหมือนกับดวงตาเขาค่อนข้างโตใช่ไหม
ใช่
มันมันเป็นอะไรที่สื่อได้ชัดเจนใช่ไหมครับว่า
ว่า
อ่าเป็นสัตว์ที่บอกว่าเป็นสัตว์ที่ตื่นนะเออเหมือนกาแฟนี้จะสื่อได้ชัดเจนตัวต่อมากิ้งก่า
อืม กาแฟสื่ออ่า
chameleon กิ้งก่า chameleon ก็เขาก็เหมือนตาเขาก็เหมือนโตเหมือนกันตาเขาเหมือนปูดๆออกมานะพฤติกรรมธรรมชาติของเขาก็เหมือนเป็นสัตว์ที่ตื่นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันดูโลกๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแนวแบบเออตัดทอนเหลือแค่นี้ให้มันดูแบบมินิมอลขึ้นนะครับแล้วตัวต่อมานี้อันนี้น่ารัก
ใช่ ครับ อ่า อืมใช่ใช่ดูน่ารักมาก
เออโอเคพี่ปิงปองส่วนใหญ่จะเป็นนกฮูก
ครับ
ผมว่าพี่ปิงปองน่าจะชอบนกฮูกมากกว่า
ใช่ใช่มันดูสื่อถึง
ครับ อืม
เอ่อความตื่น
เออ
การตื่นตื่นตัว
จริง
ใช่
โอเคแล้วชอบแบบไหนเลือกเลยครับผม
อืมแบบนี้ดีไหมครับ
อ่าเป็นแบบนี้
อ่ามันดูเข้มเข้มดุดุดีอะ
เออสีตรงนี้ก็จะเออนี่จริงๆเขาออกแบบหลายแบบอยู่นะแล้วก็มีหลายสี่อีกเป็นตัวนี้นะครับสีเขาก็ออกแบบเทาๆอมเขียวนิดนึง
ใช อ่า
นะครับ พี่ปิงปองเลือกเป็นแบบนี้ก็จะแนวแบบเท่ๆแต่ตอนแรกผมนึกว่าพี่ปิงปองจะเลือกนี้นะน่ารักดี
ครับผม น่าใช่แบบนี้ก็น่ารักก็ สองอย่างนี้
ได้ครับแต่พี่ปิงปองผมลืมบอกไปถ้าพี่ปิงปองเอ่อรู้สึกว่างานมันยังไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยปรับแก้ได้สามครั้ง
สองอย่าง อ๋อดีมากเลยครับผมอืม
ใช่ อันนี้ลืมอันนี้ลืมบอกไปนะครับ
บริการดี
ใช่ครับแล้วก็พี่ปิงปองเห็นตรงนี้ไหมนี่
ครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น แถบคาดครับพี่ปิงปอง
อ๋อ
แถบคาด
คาดคาดตรงไหน
คาดบนบนปากบนฝาขวดอ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันแปะยังไง
อ๋อ ครับผม
นะครับเลือกเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็น่าจะต้องเลือกเป็นสีนี้แหละเพราะว่ามันเข้ากัน
ครับ ใช่เข้ากัน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของเมื่อมันไปอยู่บนบรรจุภัณฑ์แล้วแล้วแปะสติกเกอร์ตรงนี้ไปแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
นี่ครับพี่ปิงปองโอ้โหสุดยอดมากนะครับพี่ปิงปองเป็นคนติดฟิล์มมือถือมาก่อนหรือเปล่า
ครับโอ้ สวยงาม เคยเคยติดอยู่เคยติด
จริงปะเนี่ยอ๋อนี่ครับก็คืองานก็ค่อนข้างเนียบนะครับผมในส่วนที่สงสัยกันตรงนี้ทำไมต้องมาคาดนะครับก็คือมันเป็นช่วยบ่งบอกถึงการเป็น
จริงครับ ครับ
tamper evidence ของผลิตภัณฑ์ได้ครับพี่ปิงปอง
อืม
เป็นตัวช่วยป้องกันการปลอมปนสินค้า
ครับ
นะครับเพราะว่าเราทำอะไรที่มันเกี่ยวกับอาหารใช่ไหมครับอาหารเนี่ยเราเราต้อง
ใช่ใช่ใช่
concern หรือว่าเหมือนกับใส่ใจตรงนี้มากๆนี่ก็จะเป็นตัวที่จะบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่ายังไม่ได้ถูกเปิดนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ลูกค้าจะได้มั่นใจ
จะได้มั่นใจใช่เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์นะครับแล้วเหตุผลที่มันต้องแปะมาประกบกับฉลากแล้วมันอาจจะดูไม่สวยนะครับจริงๆมันมีเหตุผลอยู่แต่ไปแปะด้านข้างเนี่ยถ้าเรามันก็ยังพอแกะได้ถูกไหม
ครับ อ่าใช่
แกะแล้วมันก็จะไม่เห็นรอยมันก็สามารถแปะกลับไปเนียนได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการแปะเนี้ยเวลาเขาแกะเนี่ยมันอาจจะไปเห็นรอยตรงด้านหน้าเออได้มีตัวบอกแล้วว่าเออมันถูกเปิดไปแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำเพิ่มนะครับให้กับผู้ประกอบการทุกท่านว่าถ้าทำสติกเกอร์คาดอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วก็แต่ก่อนเขาอาจจะใช้เป็นหุ้มชิง
ใช่ครับอืม ใช่ครับใช่ ตรงสติกเกอร์ได้อืม อืม ครับผม ครับ
อ่าตัวนั้นมันจะเป็นขยะที่ค่อนข้างผมว่ามองว่าสิ้นเปลือง
อ๋อ ซึ่ง
ใช่ถ้าอย่างนี้มันยังเพิ่มความสวยงามด้วยแล้วก็เป็นตรงนั้นได้ด้วยมันครบกว่านะครับอ่าเนี่ยผลออกมาแล้วก็คือสวยมากพี่ปิงปองชอบไหม
อืม อืม ครับ ชอบครับเยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆนะครับคือมันเท่นะครับคือ มันทำให้เจ้าของดูเท่ไปด้วยเลยอะนะ
ๆใช่ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิงปองมากที่มาเป็นแขกรับเชิญขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครั้งหน้าถ้าพี่ปิงปองเนี่ยอยากทำแบรนด์ตัวไหนผลิตภัณฑ์ไหนเพิ่มเติมก็ปรึกษา PICKPACK เลยก็ได้นะครับผมรวมไปถึงคนอื่นๆนะครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่
ได้ครับ
Line at s i p i c k p a c k นะครับผม ทางเราก็จะมีแอดมินแล้วก็มี Technical Sale อย่างผมนะครับ ไปช่วยไกด์ให้ว่าคุณควรใช้บรรจุภัณฑ์แบบไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องของคำปรึกษาเรื่องดีไซน์เราก็จะมีทีมดีไซน์ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นั่นเองนะครับเรียกได้ว่า
ครับ
PICKPACK ครบจบในที่เดียว
สุดยอดครับ
นะครับ วันนี้ผมกับพี่ปิงปองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ